ผีมา พ่อใหญ่จันทร์อยู่นี่ นี่พ่อใหญ่จันทร์อยู่นี่
พ่อใหญ่จันทร์อยู่นี่ ผีมาล่อออกจากบ้าน ไปเสี่ยง เขาเจ้านำหาคือแม่นพ่อนี่ติ
ครับ
โอ้
ตอนแรกก็นอน นอนอยู่เฮือน ก็มา มันก็มาเต็มบ้านเลยล่ะ
ผีมาเต็มบ้านเลย
เต็ม
ผีมาหานะเต็มบ้านเลย
เต็มบ้าน รถหกล้อพุ้นล่ะ
ป๊าด เหมารถหกล้อมา
หกล้อกับรถกระบะ สีน้ำเงิน
โอ้
มาลง มาลงก็มาเต็มบ้าน เต็มในบ้านเลยล่ะ อ้าว มันเป็นผู้ใดดอก แต่เมียบ่เห็น เมียออกมาบ่เห็น เจ้าเว้าคือผู้ใดดอก โอ้ย เขาเป็นป้าเด้อเฒ่า แต่ว่าผู้ใดสับลาบอยู่ ข่อยก็บ่ฮู้จักเขาเจ้าคือกัน แต่ข่อยมาแต่หุ่นล่ะ เอาข่อยมา
ตั้งแต่เขาเอาไปเสี่ยง
เอาไปเสี่ยง
เขาเลยนำมาอีก
มา มันเป็นกลมๆ กลมๆ เป็นไฟกลมๆ เต็ม มีแต่หัวนะ หัวอยู่หม่องกลาง หัวอยู่หม่องกลาง นำก้น
ไฟกลมๆ อยู่เทิงหัว
บ่ ไฟอ้อมเลยล่ะ ไฟอ้อมเลย ไฟอ้อม แต่ว่าหัวอยู่หม่องกลาง หม่องกลางไฟ เป็นแสง แสงอ้อม
โอ้
คือจั่งดาวเนี่ย ฤาษีบอกเมีย นั่นเฒ่ามาหาข่อยแล้ว
โอ้
ต่ำๆ น่ะ ใส่อยู่นี่ นั่น ปลายต้นไม้ลงมาแล้วน่ะ เต็มเลย เต็มดาว คือจั่งดาวนี่แหละ เต็มหมด มาจอบอยู่ เว้ย ข่อยอยู่บ่ได้เด้อเฒ่า ได้ผ้าห่มผืนหนึ่ง ใส่หน้ารถ ปั่นจักรยานไปอ้อมไปวัดหนองสมบูรณ์น้อย หนองสมบูรณ์น้อย ปู่ ปู่ เขามานำผมเด้เนาะ อยู่ไส นั่น ดาวซุมนั่นน่ะ เป็นจุ่มมาเลยน่ะ
โอ้
ปู่ก็เห็นหมาเห่าแตกโผบอยู่ ว้ย เจ้าอยู่นี่บ่ได้เลยนี่ เจ้าฟ้าวไปเด้อเนาะ ปั่นจักรยานอ้อมบ้าน รถจักรยานก็โซ่ตก อันตำรวจขี่มาฮอดอันนี้แหละ ตัวฮอดอันเสื้อแดง ตำรวจอันเปิดไฟไซเรนอันขี่รถไกล ว่าบ่เห็นพะนะ เรียกขี่ เอ้า อยู่วิลีใส่เนาะบัดนี้ แว่เข้าอันทางเสื้อแดง ในปราสาท
มันเป็น ไปหม่องเก่าหั่นละ
มันเป็นวัดเก่า เป็นวัดเก่า เขาเจ้าว่าเป็นวัดเก่า เสื้อผ้านี่เข้าไปเนี่ย ป่าบักเล็บแมว
เออ
อ๋อ มนเข้าไปเลย ขาดควักควักควัก จักขาดบ่ขาดละ
จักกอบ่กอไม่รู้
บ่ฮู้ละ หมุนไปเรื่อย
บูอย่างเดียว
ว่ามันแขนนี่ว่ามันบาดไปแล้ว กางเกงมันนี่
สอยเบิดติพ่อ
สอยเบิดหน้ามันนี่
เออ
บัดจะแกล้งอันนี้ เฒ่ามากินข้าวเด้อเฒ่า พะนะ เสียงเมีย
เออ
เอาแล้ว อันมันหลอกอันเสียงเมียกูแล้ววะ
เออ
เลยบ่ออกมา นั่งลี้อยู่ในป่าล่ะ
เออ
ผู้ใดก็เอิ้น ผู้ใดก็เอิ้น มาแม่วะ พ่อใหญ่ช้าง ออกมา ออกมากินข้าว เจ้าจะเป็นลมตายเด้ดอก
เออ
มันเปลี่ยนเสียงได้ กูบ่ออกดอก
เออ ว่ามันเขา ว่ามันเลียนเสียงเอิ้น
เลียนเสียงเบิด เปลี่ยนหน้านะ คันคนเฮาฮู้จักผู้ใดมันสิเปลี่ยนหน้าเฮาเปลี่ยนหน้าผู้นั้นผู้นี้มาหาเฮานะ
เออ
โอ้
หลอก
ไว้ใจบ่ได้จักคนเลย
เออ ออกบ้านบ่ได้ยามคืน
เห็นภาพต่าง
ๆ ภาพเบิด
โอ้
พอดีเข้าไปแล้วไปนั่งอยู่หั่นล่ะ พอดี อ้าว ใหญ่ช้าง เจ้านี่ไปสร้างเวรหยังอีกก็ดอก ถือปืนลูกซองมาหั่นนี่ มานั่ง ปาด เอ้า แม่นหยังกูเนาะบาดนี่ บักนี้ฮู้จักชื่อกูบาดนี่ <laughs> กูบ่ฮู้จักมึง
เออ
ว้าย หั่นดอก ย่างเข้าไป สินอน คือนอน นอนบ่ได้ ข้างนี้ก็มันเด็กน้อยนอนเต็ม จักมาแต่ไสบาดนี่
เออ
ศพเด็กน้อย
เออ
บ่ฮู้ว่าเป็นศพเด็กน้อย
แต่ว่าฮู้ว่าเป็นผี
ฮู้อยู่
เออ
ผีเด็กน้อย
ผีนั่นล่ะมันมาอ้อมอยู่นั่นมาติ
อ้อมอยู่หั่น บางนี้ก็มาเอาปืนลูกซอง เจ้าจะมักกระบอกใดมันว่าจั่งซี้
เออ
ลูกซอง ลูกปืน ปืนนี่มันวางไว้ห้ากระบอก
เออ
วางข้างหน้าเลย
เออ
ยายช้าง 7 โมง 6 โมงครึ่งเด้อ ข้อยสิประหารเจ้าพุ้นเด้ มันบอก
เออ
โอ้
เจ้ามักกระบอกใด
จะเลือกเอาติ
เลือกเอาเลย มันวางไว้เลย
เออ
โอ้ ดอก เอ้า กระบอกใด เอาวัวกูโลดดอก วางไว้แล้ว
เออ
ศูนย์แล้ว <laughs> ไปไสก็ว่าได้
ไปไสเขาก็นำพ้อ
ว้าย มันมีทหารนั่นย่างนำก้น
เออ
ไปไสก็ได้
เออ นำคุ้มเลย
คุ้ม ไปนั่งเดือนบ่ทันโดน อ้าว ยายช้างเจ้าคือบ่ไปกินเหล้านำเขานี่
เออ
เขาเปิดเพลงตึงๆ เขาเต้นอยู่หั่น เอ้า มันแนวใดกันแน่ดอก ว่าเหลียวไปคือจั่งเสียงรถแล่นนี่ คือจั่งอยู่วัดอันบ้านก็น้อยนะ
เออ
เสียงอยู่ใกล้ๆ นี่ ไม่ กูสิย่างเขาลัดไปนี่บ่ดอก
เออ
ย่างไป มันบ่แม่นนะ คันว่าหลังนี่มันเป็นเฮือนไม้ อันศาลาเขา โบสถ์ศาลาเขา มันเป็นเฮือนไม้เบิดนะ เณรน้อยสององค์ เขาจะประหารข่อยเนาะ พอดีหลวงปู่บิณฑบาตเข้ามา
โอ้
เข้ามาพอดี พอดีขึ้นไปเทิงศาลา อันเณรน้อยสององค์ ขึ้นไปเทิงอันหอระฆัง
เออ
หอระฆังก็เป็นหอระฆังไม้ ผุๆ ดอก เอ้า อันเอิ้นชื่อผู้ใดเนาะ ว่าจะไปเฮ็ดอยู่นี่เด้อ เอาไปเฮ็ดข้างนอกวัดเด้อ ปู่บอกพะนะ
อย่ามาขายอยู่นี่เด้อติ
เออ นี่ล่ะ เอาไปเฮ็ดนอกวัดเด้อพะนะ พอดีมันเลยบอก นี่ช้าง ข้อยให้เจ้า 10 นาที เจ้าแล่นออกจากประตูวัด
เออ มันให้เวลา
ให้เวลา
โอ้
แล่นเจิดออก แต่ว่าห้ามหันหลังกลับมาเด้อ มันบอกแค่นั้นล่ะ ข้อยก็ลอยหันหลังอยู่แล้ว หันหลังก็ไป บ่มีฮอดวัดบัดนี้
เออ
หาย เฮ้ย
โอ้
หายไปเลย ห้ามหันหลังกลับมา มันบอกแค่นั้น
ให้เบิ่ง เจ้าของก็อยากเบิ่ง
ไม่ หันหลังมึงก็น่ามันมีหยังดอก
เออ มันยังแค่
<laughs> โอ้ ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อ ดอกเจอแบบนี้
เอา อันนั้นคือที่ไปที่มา เริ่มสิได้เลข
ผู้นี้ก็มา ผู้นี้ก็มาหา ผู้นี้ก็มาหา ว่า ก็ให้มา ให้มาเรื่อย
โอ้
เดี๋ยว
ส่วนมากสิผีมาบอก
ผีมา
ผีซุมเก่าอยู่หั่นบ่มาบอก
พ่อใหญ่จันทร์อยู่นี่ นี่พ่อใหญ่จันทร์อยู่นี่
พ่อใหญ่จันทร์อยู่นี่ มาให้เลขนะ
มาให้สองงวดแล้วเด้อ มาบอก
ผีพ่อใหญ่จันทร์นี่ให้สองงวดแล้ว
นี่เด้ บอกอยู่นี่
โอ้ อยู่นี่บอกอยู่นี่ เอ้า อยู่นำทีเดียวนี่
บ่
เอา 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 พ่อใหญ่จันทร์ติ เป็นไผพ่อ เป็นไผ พ่อใหญ่จันทร์นี่
โอ้ แล้วตายหลาย พ.ศ. หลายปีแล้ว ตั้งแต่วัดพุ้นละ
โอ้ เรามาให้เลขตลอดแม่นบ่
เพิ่นมาเล่นมา แต่แรกบ่ฮู้จักเพิ่นหรอก
เออ เป็นจั่งใด
เพิ่นก็มายืนนั่งเล่นนำ เอ้า เพิ่นผู้ใด ผู้นี้เหลียวไป เอ้า มันผู้ใดย่างนั่งอยู่หั่นดอก อันซุมมาถ่ายคลิปอยู่นี่ เอ้า เจ้าบ่เห็นติ เว้ย ก็ได้เห็นแล้วนั่งอยู่หั่น
โอ้
บ่เห็นติดอก
โอ้ เดี๋ยวนี้เพิ่นมานั่งนำบ่
เดี๋ยวนี้บ่ทันมา
อ๋อ
ทันมา
เพิ่นให้ตัวใดเนี่ยพ่อ เพิ่นให้ไว้ตะกี้
ตะกี้ก็ให้ไปก็ซุมอันนั่นล่ะ ให้มาน่ะ
เข้าห้างวดแล้วแม่นบ่
ห้า
สองตัวเนี่ย สามตัวเนี่ย ห้างวดแล้ว
แต่ให้กลับเอา
ให้กลับเอา
กลับเอา ให้เลข กลับเอา แต่ให้สามตัวให้กลับเอาโลด
คันให้สามตัวนี่กลับเอาโลด
กลับโลด
ถืกทั้งสาม เอา งวด
คือยัง 778
เออ
ว่าหั่น ล่าสุดว่าหั่น
ล่าสุดว่าหั่น
ให้ตัวใดพ่อ
เพิ่นให้ไป เคยพากันถืกกัน
ติ
เอฟซีที่มาน่ะ ห้าหกคนน่ะ มาถ่ายอยู่นี่
เออ ให้ 78 ไป
ให้ 778 ติ
ครับ
โอ้ สองตัวบนสองตัวล่างเลย งวดนี้บัดงวดนี้
ฮะ
งวดนี้บัดนี้
งวดนี้ 757
757
32
กับ 32
ครับ
โอ้ 757 กับ 32
พี่น้องเอ้ย
ขอโทษเด้อ พ่อใหญ่จันทร์นั่งอยู่นี่บ่ล่ะ
พ่อสัปเหร่อ
อย่าฟ้าวเอิ้นแล้ว
เออ ฮะ
อย่าฟ้าวเอิ้นแล้ว
เออ เราสิมาติ
โอ้ เออ เรามาโลดติ
โอ้ งวดว่าหั้นก็ 778 ก่อนหน้านั้นก็ 58 แม่นบ่พ่อ
58 กับ 13
13 โอ้ 31 ก็ถืกมาแล้ว
ถืก
เออ ทั้งหมดทั้งมวลห้างวดแล้ว งวด 16 ตุลานี่เป็นงวดที่ 6 แม่นบ่พ่อ
ที่ 6
เพิ่นมาให้ไว้แล้ว
ให้แล้ว
โอ้
แต่ว่าวันที่
ฮะ
วันที่ 14
เออ
บ่ 13 กับ 14 แหละ สิพากันลังมาอีกดีกว่า
สิมาย้ำบ่ โอ้ เอา แต่ว่างวด 16 ตุลาให้ไว้ก็คือตัวไหนพ่อ
757
โอ้
32
ให้ทั้งสามตัว ให้ทั้งสองตัว
นั่นแหละ แต่ว่า 757 ให้กลับเอา แล้วแต่
อ๋อ มันจะมี 75 57 กับ 55 เท่านี้
เออ นั่นล่ะ
โอ้ ปาดโทษ ปาดโทษ พี่น้อง เอา งวดนี้เป็นงวดที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ
เลขซื้อง่าย
เออ ซื้อง่าย
กลับเอา นี่ ให้กลับเอา พ่อเพิ่นเน้นว่าให้ต้องกลับเอาพี่น้อง โอ้ แล้วอันนี้ก็เป็นผีมาบอกคือกันแม่นบ่พ่อ ย่างด้วยๆ มาให้บอกเลย
ก็ย่างมาจังซี่
โอ้ พ่อใหญ่อันนี้ติ
แล้วก็ย่างมาจังซี่แหละ
เออ
มามื้อนั้นก็มาจุด มื้อเลขจะออกนะ คือจั่งเลขจะออกอีก 2 มื้อจังซี่ ก็เลยเอาธูปเทียนไปไหว้ ดอกไม้ไปไหว้ให้ลาว ไปบอกลาวว่า อันลูกมาเอาเด้อดอก เขาเจ้าก็พากันมาถ่ายคลิปอีกแล้ว
เออ
นั่นน่ะ บอกเพิ่น แล้วได้กลิ่นธูปลาวก็มาโลด
เอ๊ะ
ธูปกลิ่นธูปมาเลย
โอ้โห
โอ้ ปะโท ปะโท คนพี่น้องเอ้ย คนฝันแม่น คนสิว่าจังไดล่ะ
เอาพอ ยกให้แน่ บาดนี้แม่นบ่ เบิ่ง
แม่นครับ
แม่น นี่แหละแม่นบ่
ครับ 757 ล่าง 32
เออ ล่าง 32 ดู อ้าว บ่มีหยังครับ มีบนกับล่างแค่นั้นครับ เอฟซี ครับผม
มีส่ำนี้แหละเลขให้นะ บ่ให้หลายคนโตดอก
เออ เอา เอฟซี ครับผม มีแค่สามตัวบนสองตัวล่าง เท่านั้น
แต่ละงวดจะให้แค่นี้ บ่มีการเปลี่ยนแปลง
บ่
นอกจากเพิ่นจะมาย้ำให้
บ่มีย้ำ
ให้แล้วให้เลย
แล้วเลย
โอ้
ซื้อแล้วซื้อเลย ป๊าด
บ่มีย้ำ
บ่มีย้ำ
เออ
เทื่อเดียวจบ
จบ
โอ้
แต่บ่มีพลาด
นั่นล่ะ
บ่มีย้ำแล้วก็บ่มีพลาด
บ่มีพลาดพร้อม
ก็ซื้อบ่กลับก็แล้วแต่ของเจ้า
เออ แล้วแต่เจ้าติ แต่ว่าให้จังซี่แหละติ
เขาเจ้ามาแน่แล้วใช่ปะ ซื้อหลายปานใดพ่อ เอาหลายปานใดเลย นี่กระเป๋าเจ้าหั่นล่ะ
เออ
โอ้
ว่าไงล่ะ
เบิ่งถุงติ โอ้
นี่กระเป๋าเจ้า เจ้าสิซื้อหลายปานใดก็เรื่องของเจ้า
เออ โอ้ การันตีปานนั้นเลยดิพี่น้องเอ้ย
ซื้อไว้แล้วบ่พ่อนี่
ไหน
พ่อซื้อไว้แล้วบ่
ของผมน่ะสั่งเขาไว้แล้ว
โอ้
หลายปานใดพ่อ
ฮะ
หลายปานใด
50
50 โอ้ เอา
แต่ว่าหมานมาหลายงวดแล้วตัวนี่ สี่งวด ห้างวดซ้อนนะพี่น้อง ปาดโทษ ปาดโทษ